วันนี้เราจะเก็บฟักชุดที่สอง ชุดแรกเก็บไปแล้วก็สิบกว่าลูก ต้นเดียวกันเนี้ยนะครับ เอาละได้เวลาแล้ววันนี้ จะทยอยเก็บไปเรื่อยนะ นี่เลยลูกแรก ใหญ่มาก ลูกถัดมาลูกนี้ ลูกนี้เดี๋ยวกินไม่ทันที่หน้าค่อยแจก ลูกถัดไปอีกลูกหนึ่งน่าจะแจกได้แล้วลูกนี้ก็ใหญ่มากแล้ว สองลูกเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เอาไปสองลูกเลย นี่ครับ ต้นเดียวนะ แต่ให้ปุ๋ยดี รับการดูแลอย่างดี ลูกใหญ่มาก เอาลูกนี้ไปด้วย ลูกที่สี่เพราะว่าโตละ เกียดเก็บไว้ อ่ะ อีกสองลูกนี้เอาไงอีกสามลูกสองลูกนี้ ลูกนี้เดี๋ยวกินไม่ทันละเดี๋ยวที่หน้าค่อยว่ากันเอาไว้ก่อน ลูกนี้จริงๆก็ใหญ่แล้วแหละ